ตัวนี้ครับมีระบบระบายความร้อน 3 ชั้น
สามชั้น
heat pipe อลูมิเนียม
อืม
ตัว body 3 ชั้นช่วยกันระบายความร้อนให้ออกมา
ถ้ายังไม่พอเรามีพัดลม
ชั้นที่ 4พันพัดลมให้อีก
พัดลมไม่พอเรามีแอร์
แอ <laughs> ร์ติดเอง
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เสียงมันดังเราเปิดเสียงดังเวลาเราเล่นไปนานๆเคยรู้สึกไหมว่าเสียงมันจะสั่นไปจนถึงมือแล้วมือมันจะชา
พอนึกออก
มือซ้ายชา
ขาขวา
<laughs> มือ
มือขวา
กาแฟ
<laughs> กราบสวัสดีพี่วนะมันเป็นใครอีกรอบนี้
ผมเป็นคนตาบอด
<laughs> ไม่ อ่ะวันนี้นะครับผมกับแบงก์ก็จะมาแนะนำสมาร์ทโฟน
ครับ
ติ่มจังเลย
เหมือน
<laughs> วันนี้ผมกับแบงก์ก็จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์ที่เน้น
Snapdragon 855
ทั้งหมดเลยมี 855 แล้วก็ 855 plus
5 Plus ผสมรวมๆกันไปใช่
แซมเข้ามาด้วย ทีนี้เล่าก่อนแล้วกันว่า Snapdragon 845 855 แล้วก็ 865 เนี่ยนะครับความแรงต่างกันยังไงบ้างเราเล่าไปแล้วในคลิป Snapdragon
ก่อนหน้านี้ใช่ครับ
845 แต่ว่าอีกคลิปนั้นมันยาวเกินต้องมาตัดมาเป็นคลิปนี้
ถูกต้อง
ทีนี้ให้แบงค์แนะนำหน่อยแล้วกันว่า 845 855 865 ต่างกันยังไงบ้างเริ่มจากสถาปัตยกรรมก่อนแล้วกัน
สถาปัตยกรรมของ 845 ตัวนี้เนี่ยเป็น 10 นาโนเมตร
มือเป็น <laughs> 845 เป็น 10 นาโนเมตร
ครับผม 855 กับ 865 เป็น 7 นาโนเมตรเหมือนกัน
ทีนี้ 855 เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ 855 กับ 855 plus
55 plus ตัวที่เป็น 855 กับ 845 นะครับ ตัว 855 ที่สถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยเล็กกว่า ซึ่งแน่นอนแล้วว่า CPU ของเขาเนี่ยแรงกว่า 45% เหมือนคลิปเก่าเลย
CPU แรงกว่า 45% การ์ดจอล่ะ
ครับ 20%
20% ทีนี้จาก 855 ไปเป็น 865 CPU
65 CPU แรงกว่า 25% GPU เป็น
25%
20%
ดังนั้นถ้าเกิดว่า
เหมือน <laughs> เหมือนเป๊ะ
เหมือนมึงออกมาจากคลิปนักคอมอ่ะ
ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอด
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร
คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปซื้อ 845 แล้วคิดว่าเฮ้ยมันต่างกับ
ครับ
865 มากน้อยขนาดไหนห่างกันประมาณ 20%
65 ยังไง 20 20 25
นั่นแหละประมาณไง
ครับ
ทั้งการ์ดจอแล้วก็ CPU อันนี้ก็เป็นเรื่องของความแรงที่มันต่างกันแต่ว่าราคาในมือ 1 แล้วก็มือ 2 ตอนนี้ห่างกันอยู่เท่าไหร่แบงค์
ของ 855 11,000ของตัว 865 เนี่ย 20,000 ประมาณ
รวมแล้วห่างกันประมาณเท่าไหร่
10,000 บาท
ประมาณ 10,000 บาท
เหมือนสอนกูคิดเลข
คือมึงลืมโพยไงเนี่ยโพยอยู่เนี่ย
หมอ
ก็คือด้วยราคาที่มันห่างกัน 10,000 บาท
<laughs> ครับ
นะครับในรุ่นต่ำสุดของแต่ละเจนเนี่ย 10,000 บาทกับ performance ที่ห่างกัน 20% อันนี้คุณลองไปคิดเองแล้วกันว่าคุณจะรับกับมันได้แค่ไหนแต่เท่าที่ผมไปเล่นกับแบงค์มานะครับ 855 มันคิดว่าพอไหม
เล่นเกมอ่ะพอแต่ 865 นี่อย่าว่าแต่เล่นเกมเลยอัดจอยังสวย
ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นเกมมาเนี่ยนะครับเล่นไปเฉยๆ 845 ก็พอเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไป 855 พอ
พอ
ถ้าเล่นไปบันทึกหน้าจอไปแล้วคุณจะให้มันสีมันสวยสวย
อืม
การแสดงผลดีๆนะครับ
แบบไม่กระตุกเลยอ่ะ
อวด 865 ไป
ครับ
อันนี้เท่าที่พวกผมไปเล่นมานะแต่ถามว่า 855 มันเหลือไหมมันสบาย
พอไหม <laughs> สบายเลยนะ
อย่าง 845 น่ะถัดไป 2 ปีอ่ะยังลื่นอยู่เลย
ยังลื่นอยู่
เดี๋ยววันนี้ผมกับแบงค์นะครับจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนเนาะสำหรับสายเล่นเกม
ครับ
Snapdragon 855 นะครับแล้วก็ 855 Plus เอาแบบว่าคัดมาที่มันน่าซื้อจริงๆนะครับมันจะมีรุ่นที่มันแบบหลบอยู่ในหลืบรุ่นที่แบบเป็นรุ่นแบบอย่าง Razer Phone เงี้ย
อืม
พังมามันจะไปเปลี่ยนจอที่ไหนวะอย่าง Sony LG เงี้ย
ใช่ครับ
พังมาจะไปเคลมที่ไหนจะไปซ่อมที่ไหนอย่างเงี้ยเป็นประเด็นที่แบบปวดหัวดังนั้นแนะนำรุ่นที่มันหาซื้อง่ายอะไรมีเยอะทุกคนรู้จักนะครับลองดูแล้วประกอบการแต่ดูแล้วก็ราคาที่เรามาเป็นราคากลาง
ครับผม range ประมาณ 10,000
นะครับ
ถึง 15,000
ประมาณนั้นนะครับ
อาจจะเกินมานิดหน่อย
อยู่ที่รุ่นเริ่มด้วยตัวแรกเลยครับแบงค์
ตัวแรกเป็น Realme X2 Pro นะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยตัวนี้เป็น RAM 6 ROM 64 ราคาประมาณ
แรม6 ROM 64
12,940 บาท
โอ้โหนี่มึงประมาณนี่เป๊ะมากนะ
ประมาณอย่างเป๊ะเลยบอก
Realme X2 Pro ตอนนี้ยังมีขายอยู่
อืม
ดังนั้นคุณถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยนะครับแน่นอนละคุณจะได้ service 1 ปีเต็ม
ใช่
ศูนย์บริการครับทั่วประเทศ
ตัวประเทศใช่ครับ
ดังนั้นใช้งานไปเกิดมีปัญหามาสบายใจ
เข้าซ่อมได้เลย
ใช่หน้าจอของ Realme X2 Pro ครับแบงค์ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ
ซูเปอร์
เป็น AMOLED
เป็น AMOLED เลยใช่ไหม
refresh rate หน้าจอครับ
ได้ 90 ได้ 90 เฮิร์ตซ์อัตราการ
ได้ 90 เฮิร์ตซ์
refresh rate หน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์ตัวนี้เนี่ยชาร์จแบตเร็วด้วย เต็ม 100% เนี่ยประมาณ 31 นาที จากที่เคยได้ test มา
ข้อดีเลยนะ 1 ละแรง
แรง
2 ศูนย์บริการเยอะ
หน้าจอ
3 ได้จอที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์แล้วก็สแกนนิ้วใต้จอ
ครับผม
นะครับคือจอเนี่ยถือว่าดีเลยนะ
โคตรดีเลยแหละ
4 แบตเตอรี่เยอะ
ใช่
fast charge เรียกว่าเคยเป็นอดีตเร็วที่สุดในโลก
ถูกต้อง
และทุกวันนี้เนี่ย fast charge ที่เร็วที่สุดในโลกเนี่ยยังชาร์จห่างกับนี้ไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำเอาง่ายๆว่าใช้เวลาชาร์จนะครับปกติสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปเนาะครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณกะไว้เลย
ไม่ถึง 2 นาทีอ่ะ ทั่วไป
70% นี่คือเก่งแล้ว
ครับนี่คือโหดสุดๆแล้วนะ
แต่
Realme X2 Pro
ครึ่งชั่วโมงคือเต็มครับ
31 นาที 100
fast charge 50 วัตต์นะครับเร็วที่สุดในโลกนะตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้น่าจะ
ณเวลา
เร็วที่สุดในโลกด้วยเหมือนกันนะกูตีให้เลยก็
คือมันสูสีอ่ะ
แต่ข้อเสียคือ storage มันน้อยไปนิดนึงราคาเต็มมันเท่าไหร่แบงค์ตอนที่มันเปิดตัวมา
19,999 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ rate ประมาณนั้นแหละเกือบ
19,000
20,000
20,000 นะ
เออ 20,000 ไป
แล้วก็รุ่นใหม่ที่กำลังจะออกนะครับเป็น Realme X3 Super Zoom
ครับ
นะครับจริงๆแล้วผมบอกว่าผมชอบ feeling บางอย่างของ X2 Pro มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ
อืม
X3 Super Zoom บางอย่างอย่างเช่นกล้องมันดีกว่าแน่นอนแต่ว่าเรื่องจอเนี่ยผมแอบปลื้ม
เอา
X2 Pro มากกว่าแต่ว่าตัวนั้นมันจะได้120ไงตัวนี้ 90 90 จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับ90นี่ผมบอกไว้เลยว่าผมชอบ90มากกว่า120
120 เหมือนกัน
120แม่งแบตแม่งไหลอ่ะ
120 บางทีอ่ะด้วยความที่หน้าจอมัน refresh ถี่มากจนเราดูไม่ออกอ่ะมันทำให้เราปวดหัวนะเคยเป็นไหม
ไม่เป็น
กูเป็นว่ะ
ข้อเสียของ Realme X2 Pro คือเรื่องงานวิดีโอไม่เก่งเลย ภาพนิ่งด้วยความที่แบบเทียบกับราคานี้เนี่ยผมถือว่าไม่ได้ดีกว่าชาวบ้านเขามากนะเรื่องกล้องนะถึงแม้ว่าเขาจะให้เลนส์64 48 หรืออะไรมามันคือเลขสเปค
อืม
นะครับดังนั้นลองดูแล้วกันถ้าเกิดชอบตัวนี้ผมก็จะแนะนำเพราะมันน่าซื้อจริงๆ
น่าซื้อลดราคาลงมาเยอะนะ
ครับ
ได้ไปเยอะด้วยได้ชาร์จได้หน้าจอโอ้ยได้เยอะศูนย์บริการก็ด้วย
ใช่นะครับอันนี้สำคัญใช้งานแบบสบายๆตัวที่2ครับแบงค์
ยอด ตัวที่สองเป็นเสี่ยวหมีมี่ 9 เอ
เยดีตัวนี้เป็นตัวประจำการของเนเลยตัวเก่าของเนนะครับเนใช้ Mi 9มาตลอด
ถูกต้อง ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับแบงค์ในตลาด
ราคา 9,990 บาทผมตีว่าเป็น 10,000 บาทตัวที่เอามาเนี่ยเป็น RAM 6 ROM 128
ผมจะบอกคุณตอนนี้คุณยังสามารถจะซื้อมือ2ได้อยู่มือ1ราคาประมาณนี้เลยราคาไม่ตกอีกแล้วสาเหตุที่ราคาไม่ตกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าMi 10ที่ออกมาเนี่ยขายอยู่ 30,000 performance เพิ่มมา 20%
แลกกับเงินเพิ่มมา
20,000 คือถ้าถามส่วนตัวผมนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบมี่ชอบความแรงชอบเล่นเกมชอบนั่นนู่นนี่เนี่ยนะครับ
ชอบความบาง
คือถ้าเกิดถามผมนะMi 9นาทีนี้สำหรับสายมี่นะคุ้มที่สุดแล้ว
สุดๆแล้วล่ะ
จริงถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็คือเอารุ่น RAM 6 ROM 128 กำลังดีแล้วมันก็มีรุ่น
อืม
minor change ของMi 9หรือว่ารุ่นที่เป็นแบบรุ่นรองลงมานิดนึง
9T ใช่ไหม
Mi 9T Mi 9T ก็จะได้กล้องที่ดีกว่า
ครับ
แต่ถามว่าการเล่นเกมครับอย่างที่ผมคุยไว้ตั้งแต่ตอนแรกMi 9T เนี่ยจะให้มาเป็น Snapdragon 730 ผมเอา 730G ไปเทียบกับ 845ไอ้ที่มันยังสู้ไม่ได้เลย7ก็คือ7ครับ8ก็คือ 8 มันนั่นคือความต่างของซีรีส์ที่แบบ
845 คนละรุ่นไอ้น้อง
CPU มันทำมานะครับ
ครับผม
ดังนั้นMi 9ให้ Snapdragon 855 มา
หวดนะครับเพื่อคนที่คุณรัก
เป็นมาหน้าขายประกันเลย
<laughs>
ราคาประมาณนี้นะครับมือหนึ่งก็ประมาณนี้เลยมือหนึ่งยังพอหาซื้อได้อยู่
ครับ ใช่
นะตอนนี้นะยังพอหาซื้อได้อยู่บ้างนะครับในบางร้านนะโอเคผ่านไปสำหรับMi 9นะครับตัวถัดไปครับแบงค์
มี 9 Samsung Galaxy S10 Lite
CPU ให้มาเป็นอะไรครับ
CPU ให้มาเป็น Snapdragon 855ไงตัวนี้เนี่ยมีในช่องด้วยนะฝากนิดนึง <laughs> มีตอนนี้ทำมาแล้ว
เหี้ยนี่ฝากของว่ะ คือ S10 Lite เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบรนด์ Samsung
Branding
แล้วอยากได้ชิปตัวท็อปแล้วอยากได้ที่เป็น Snapdragon ในราคาที่ย่อมเยาตัวนี้ราคาเท่าไหร่แบงค์
จำไม่ได้ว่าจะเป็น 18,990 หรือว่า 17,990
ประมาณ 18,000 ตัวนี้มือ2ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้มือสองราคา 14,500
มือ2ไม่ตกนะ
ไม่ค่อยตกเพราะว่ามันยังเป็นที่นิยมเพราะคนอ่ะชอบตัวที่ Samsung เป็น Snapdragon
ถามว่าทำไมคนชอบ Samsung ที่เป็น Snapdragon 1แล้วนะครับ Samsung เนี่ยมีความเก่งในเรื่องของ UI
ถูกต้อง
Samsung เป็น UI ที่ใช้ง่ายมากเอาทุกวันนี้เนี่ยอย่าง
สวยมาก
S20 ที่ผมบ่นว่าแม่งแบบแบตหมดแบตไหลนู่นนั่นนี่เนี่ยครับ
แต่ UI มันใช้ง่าย
UI มันใช้ง่ายบางคนใช้ Samsung มาจนติดละเชื่อแต่อยากเล่นเกมอะแต่ Samsung คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันให้
Exit
แล้วมันกากแบบกากมากอะในความเล่นเกมของมือถือราคา
จริง
2-3 หมื่นอะ
มันไม่ควรเอามาเล่นเกมอ่ะ
ใช่ดังนั้นตัวนี้ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับมาช่วยบรรเทาตรงนั้นได้แล้ว S10 Lite มันก็ไม่ได้แย่ผมเป็นคนหนึ่งที่ซื้อ S10 ด้วยราคาเต็มนะครับ 30,000 กว่าบาท
อืม
ตอนนี้ S10 ราคาเหลือแค่
หมื่นกว่า
10,000 ถามว่ากูซีเรียสกูซีเรียสนะ <laughs> เพราะกูเพิ่งซื้อได้ปีเดียวแต่คือ
เออ
S10 Lite เนี่ยที่มันออกมามันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเกลียด Exynos มาก
เออ ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เนี่ยครับคือถ่าย 4K ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
ผมชอบนะตัวนี้เนี่ยในการเล่นเกมมันบาง หน้าจอแม่งสวย ทัชแม่งดีเสียงซัมซุงเนี่ยอย่างที่เรารู้กัน
ซัมซุงลำโพงจะดีมากนะครับ
โอ้โห
ฮาร์ดแวร์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ยิบย่อยอ่ะอย่างมี่อย่าง Realme เงี้ยเวลาคุณเอามาเล่นเกมหนึ่งละจอมันจะดีสู้ซัมซุงไม่ได้
ไม่ได้
ซัมซุงเป็นคนที่ผลิตหน้าจอขายให้กับทุกคน
ถูกต้อง
ดังนั้นหน้าจอซัมซุงนี่คือ the best ที่สุดแล้วนะครับแม้ว่าบางแบรนด์จะให้เฮิร์ตที่สูงกว่าแต่ว่าการ calibrate สีจอ
อืม
feeling การ touch
ใช่เป็นการทัชดีมาก
ใช่เนี่ยคือข้อดีที่เป็นแบบข้อดีหลักๆเลยมี Galaxy Gift ไปแลกไข่ที่เซเว่นได้
อืม ถูกต้อง
มีเรื่องของ Security ที่ดีกว่าชาวบ้านเขา
อืม
มีการ collab กับ Netflix ซึ่งสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์ที่เราเอามาเนี่ยนะครับคุณอยากดู Netflix ใช่ไหมครับคุณดูได้ไม่เต็มความละเอียดเพราะว่าไม่ได้ส่งไปให้ DRM Certify มา
ครับ
แต่ Samsung เนี่ยเขาเป็น partner โดยตรงกันเลยดังนั้นเนี่ยแอปพลิเคชัน
จะไปซื้อซัมซุง
Netflix เนี่ยติดมาให้เลยในเครื่อง
สุดยอด
มึงอยากดู Netflix แบบฟินๆนะครับหยิบ Samsung ครับจบ
แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะในตอนเล่นเกมอะความร้อนแน่นอนนะด้วยความที่เครื่องมันบาง
ครับ
เล่นเกมไปสักแป๊บนึงเนี่ยไม่เกินผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะร้อนติดมือเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เสียงมันดัง เราเปิดเสียงดัง เวลาเราเล่นไปนานๆอะเคยรู้สึกไหมว่าเสียงมันจะสั่นไปจนถึงมือ แล้วมือมันจะชา
พอนึกออก
มือซ้ายชา
ขาขวา
<laughs> มือ
มือขวา
กาแฟ
<laughs> ก็ประมาณนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ
ใช่
Samsung แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ชอบใน S10 Lite
นั่นก็คือ
ตัวดีไซน์ครับ คือถ้าเกิดคุณใช้มือถือตัวท็อปเนี่ยเวลาคุณจับเนี่ยมันจะรู้สึกความเป็น
<laughs> ออร่า
ออร่ามันจะติดมือแม้ว่า
ออร่ามันจับอะ
S20 เนี่ยผมด่าไปเรื่องของสีที่มันแบบคือสีเนี่ยมันรู้เป็นเรื่องมือถือราคา 30,000 บาท
<laughs> ไม่
สีแบบจืดจืด
คิดว่า A51 เลยซ้ำเลย
แต่ว่า S10 อะฝาหลังมันเหมือนกับซีรีส์ A อะเข้าใจใช่ปะ
สีขาวด้วย
ฝาหลังมันจะเหมือนกับซีรีส์ A มันจะเป็นผลึกเพชรแบบ
งองแงงงองแงง
งองแงงงองแงงอ่ะเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเราหยิบมาเนี่ยอย่าง Realme X2 Pro เงี้ยโหสีแม่งอย่างสวย
เออ
ยิ่งOnePlus 7T Pro อย่างไรเงี้ยที่เราหยิบมาตัวหลังๆเงี้ยโอ้โหข้างหลังสีแม่งแบบบลูหาอะไรไม่รู้เคลือบด้านเคลือบเงา
โอ้ คือสวยอ่ะคือควักออกมานี่โอ้โห
รู้เลยว่าตัวท็อปคือออร่ามันออกแต่
ออร่ามันจับ
S10 Lite ไม่ใช่ S10 Lite เป็นมือถือที่มันดูถูก
ไม่ได้หมายถึงว่าดูถูกคนอื่น
ดูราคาถูกไปหน่อย
ดูไม่แพง
นั่นแหละใช่ใช่ผ่านไป3ตัวแล้วตัวที่4ครับแบงค์
ตัวนี้เนี่ยมันหยิบมามันก็ไม่ได้
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่แบงค์ชอบมากบอกเลย
รักที่สุดในโลกถือว่าเป็นลูก
ถ้าเกิดให้คะแนนในนี้นี่
เต็ม10ให้100เต็มแสนให้ล้านเนี่ยผมบอกเลย
<laughs> ยังโคตรรวยอ่ะ
เออไม่ได้อุ้ยมันเล่นดีจริง
ตัวนี้คืออะไรครับแบงค์
ASUS ROG Phone 2
ตัวนี้เนี่ยผมโชคดีมากนะที่ผมได้มีโอกาสบินไปงานเปิดตัว
ครับ
ที่ต่างประเทศครั้งแรกของโลกเลยครับ ASUS ROG Phone 2 ที่ประเทศไต้หวัน อันนี้ขอบคุณ ASUS ด้วยกับตีน ASUS 1ทีนะครับ พาไปเที่ยวไต้หวัน แล้วก็วันงานเปิดตัวเนี่ยเขาขิงไว้ค่อนข้างเยอะ ยังจำได้เลยเขาขิงว่าเขาเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมดีกว่า iPhone XS Max
ครับ
เล่นเกมดีกว่า Black Shark
ครับ
เล่นเกมดีกว่าทุกรุ่นที่มีอยู่บนโลกณวินาทีนั้น
ใบนี้ ถูกต้อง
Refresh rate หน้าจอครับเท่าไหร่แบงค์
120 เฮิร์ตซ์
Touch Sampling นะครับ 240 ค่าการหน่วงของภาพเนี่ยน้อยที่สุดในโลกแทบจะไม่หน่วงเลย
ไม่หน่วงเลย
แบตเตอรี่ให้มาเท่าไหร่ครับ
6,000 แรมเนี่ยให้มา
มีรุ่น 2 รุ่น รุ่นถูกกับรุ่นแพง
มี 2รุ่น
รุ่นถูกเป็นแรม8 ROM 128 รุ่นแพงจะเป็น
แรม12 ROM 512โคตรเยอะ
ROM เยอะมากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ fast charge 30 วัตต์ให้มาเลยในกล่องมีตัวพัดลม
อืม
มาให้ accessory เสริมถ้าเกิดคุณอยากซื้อแบบ full box นะ ครึ่งแสน
55,000จำราคาได้คร่าวๆพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบ
ใช่กระเป๋า
ที่มีตัวคุณในตัวพัดลม
ROG คุณไอ แฟน
ตัว controller ตัวต่อหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรของคุณ
คือมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนแล้วอะจริงๆมันคือคอมเคลื่อนที่อ่ะ
เออมันคือ CPU ของคอมเคลื่อนที่ที่สำหรับต่อหน้าจอคอมได้ต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์เพื่อเล่นเกมได้
ต่อ2หน้าจอยังได้อ่ะ
แต่เรายังอยู่ในมือถือแล้วก็จะเจอพวกมือถือ
โหดมาก
<laughs> โคตรโกงเลย
คือถ้าเกิดไปเล่น PUBG อะครับโกงเหี้ยแล้วตอนนั้นที่มันออกมาพร้อมกับเกม Call of Duty
อืม
ใครเล่น Call of Duty แล้วไปเจอ ROG Phone 2 ครับร้องไห้อ่ะ
มันจะมีตัวเขาเรียกว่า Air Trigger
Air Trigger
อยู่ที่บนเอ้ยขอบจอใช่
กับล่าง ขอบบนขอบบนเนี่ยอย่างนี้สมมติว่านี่คือสมาร์ทโฟน Air Trigger เขาจะอยู่ขอบบนกับขอบตูด
ใช่ ใช่
เนี่ย
โอ้โห
มันจะเป็นคล้ายๆจอย
ไม่จะประคุณเอ้ยนี่แหละครับที่ทำให้ผมรักเอซุส <laughs> ผมบอกเลย
คือทุกวันนี้ยังมีหลายๆแบรนด์ที่พยายามเลียนแบบ
อืม
อย่าง Huawei Mate 30 Pro
อ่าใช่แต่ feeling มันก็ไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนที่บอกเลยมันคือบริษัทที่มันทำซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับเกมมาตลอดเนี่ย ASUS เนี่ยคือตัวนี้แม่งสายจบสำหรับเกม
จบจริง
แต่ว่าเลนส์กล้องที่ให้มาข้อเสียเขาเลย
ๆเออจริง
กล้องแม่งกาก
ให้มาสองตัวมันกล้องหลังเนี่ย
ใช่ตอนที่เปิดตัวเนี่ยนะครับในงานเปิดตัวเนี่ยถ่าย 4K ยังไม่ได้ด้วยซ้ำเพิ่งมาอัปเดตให้ถ่าย
ครับ
4K ได้ในตอนที่ผมกลับมาไทยแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เล่า insight มานิดนึงแล้วกันพอดีผมได้ไปงานเปิดตัวเขาแล้ววิศวกรเขาแงะมาให้เราได้ดูเลยเว้ย
เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ครับมีระบบระบายความร้อน 3 ชั้น
สามชั้น
heat pipe อลูมิเนียม
อืม
ตัว body 3 ชั้นช่วยกันระบายความร้อนให้ออกมา
ถ้ายังไม่พอเรามีพัดลม
ชั้นที่4พันพัดลมให้อีก
โอ้โห
พัดลมแม่งปรับรอบได้ปรับไฟได้
พัดลม สุดยอด
RGB
พัดลมไม่พอเรามีแอร์
แอร์ติดเอง
<laughs>
แล้วก็เรื่องของไมค์ เวลาเราเป็นสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยครับเราอยากคุยกับคนในทีมเงี้ย
อืม ใช่
ไมค์มีมาให้4ตัวเสา Wi-Fi 4ตัว
อืมพอร์ต Type C
2 พอร์ต
สองพอร์ต
เสียบได้หมดเลย
มีรูฟังด้วยนะ
รูหูฟังให้อีกถ้าเกิดว่ายังไม่พอครับตัวนี้มันใช้ Snapdragon 8 Plus
855 plus
คุณสามารถที่จะ overclock มันได้ไปอีกสมมติว่า 85 Plus เนี่ยปกติมันจะแรงกว่า 85 อยู่ประมาณ
ครับ
15% overclock ให้แรงขึ้นไปได้เป็น 80% โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยในระยะยาวเพราะว่าข้างในเนี่ยมันทำมาทุกอย่างให้มันแรงแบบ เข้าใจความหมายใช่ปะ
ลูกรักผมเองแหละ
อ่ะนี่ก็คือตัวหนึ่งที่สายเล่นเกมแบงค์แนะนำแต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกัน
มี
หนึ่งละตัวมันหนาหนักแล้วก็
ดีไซน์
ดีไซน์มัน gaming จ๋าๆลืมพูดถึงราคาเลยตัวนี้ ROG Phone
13,500
นี่คือรุ่น
รุ่น RAM 12 ROM 512 แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรแถมเลยเพราะว่าเป็น second hand มือสอง
นี่คือราคาต่ำสุดที่หาได้
ราคาต่ำสุดคุณไม่ได้พัดลมไม่ได้คุณไหนไม่ได้ของแถม accessory อะไรต่าง
ถ้าเกิดว่ามีแบบ ROG Phone 3 นะจริงๆมันควรจะมีนะปลายปีนี้แต่ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่าผมก็คงได้มีโอกาสได้ไปอีกต่อให้แบบว่าไปซื้อเองก็จะไป
ๆน่าจะ หิ้วมาด้วยนะ
คือแม่งแบบชอบมากจริงๆเป็นซีรีส์หนึ่งในดวงใจผมเลยนะเว้ยอย่าง Samsung เปิดตัวอะไรเงี้ย iPhone เปิดตัวผมเฉยๆมากในความรู้สึกตอนนี้นะแต่พอเป็น ROG แม่งรู้สึกแบบผูกพันไปแล้ว
ว้าวอ่ะเราอยากรู้ว่ามันจะเอานวัตกรรมอะไรใส่ลงไป
มีความว้าวในตัวพอสมควรในยุคที่แบบสมาร์ทโฟนสเปคเหมือนกันหมดอะตัวถัดไป
ตัวถัดไปเป็น OnePlus 7 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ RAM มา 8 ROM 256 ราคา
ครับ
16,500 หายไปเยอะเลย
ราคาเปิดตัวเยอะหน่อยประมาณ 28,000
28,990 โอ้จำได้ไง
เฮ้ยสมองดีแล้วกันเพชรดีกรี
กินอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้ราคาจริงๆมันควรจะหล่นกว่านี้นิดนึงแต่ว่าราคาที่มันไม่ขยื่นไปเลยเนี่ยเพราะว่าในฝั่งของคนที่เป็น Delivery Man เขาฮิตนิยมกันมากเพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์ที่แบบเขาไป
ใช่ OnePlus
overclock เขาบอก overclock แล้วมันแรง มันกดรับงานได้เร็วมากนะครับก็อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นการทำมาหากิน
ครับ ครับ
ของบางกลุ่มนะครับจริงแล้วถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะ
เออ
เพราะว่า CPU มันแรงนะครับ OnePlus 7 Pro ด้วยราคามันที่มันสมเหตุสมผล อย่าง 7T Pro เงี้ยแม่งก็เพิ่มมันนิดหน่อย
ครับ
ไม่ได้ต่างมากเพิ่มมาแค่จอนิดเดียวหรือว่าอย่าง8
ไม่ได้ต่างกันหรอก
Pro เงี้ยโอ้โหราคาแม่ง
ใช่
2-3 เท่าอ่ะเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ขายกัน 40,000 แล้วอ่ะ
จัดจัด จัดจัดเลยอ่ะ
ตัวนี้เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบ performance เนี่ยไม่ได้ห่างกันมากมายกับ8 Pro ด้วยซ้ำ
ใช่ ผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเทียบกับตัวที่เป็น OnePlus 8เนี่ยมือกันนะ หน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์เหมือนกันดิ
แถมกล้องแม่งยังดีกว่าด้วยแล้วจอเนี่ยความละเอียดเป็น 2K ด้วยนะคือผมว่ามันมีความพรีเมียมพอๆเลยกับ ROG คือออกมาแค่ปีละครั้ง2ครั้งนิดหน่อย7 Pro เนี่ย
ครับ
จะได้ในเรื่องของจอ1ละที่เป็นจอ
ครับ
90 Hz ความละเอียด 2K
ใช่
ตัวแรกของโลกเรื่องของความรวดเร็วใน UI
โอ้โหปื๊ดๆเลย
Feeling การทัช
เรื่องการทัชดีมากเลยนะ
แต่เสียอย่างเดียวคือจอมันจะลั่นเพราะมันโค้ง
โค้งจอมันโค้ง
เรื่องของกล้องก็ดีกว่า ROG นะครับใน segment ที่ออกมาใกล้ๆกันเนาะแล้วก็เรื่องของการเอาไปพกพาไปใช้ข้างนอกสีที่มันเป็นสี Haze Blue มั้ง
เออสีน้ำเงินอ่ะสวยมาก
ดังนั้นความพรีเมียมเนี่ยที่หยิบมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครสู้ได้ในเรื่องของสีสัน
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่า feeling การ touch หรือว่าขนาดหน้าจอหรือว่าคอนเทนต์ที่ได้เสพอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแย่บอกได้เลยโคตรดีสำหรับ OnePlus
สุดตีนจอสวยมากจอสวยมาก
จอสวยจริง
fast charge ก็ให้มาเป็น30 วัตต์
ชาร์จเร็วด้วยนะตัวนี้เหมือนจะเต็ม 100% ในระยะเวลา 58 นาที
วันนั้นที่เรา test กันเนี่ยเร็วกว่า Samsung นะ
เร็วกว่า
ผมจำได้ว่าเร็วกว่า Samsung Galaxy S10
ใช่
แล้วก็เรื่องการอัปเดตในที่เล่ามาเนี่ยนะครับ OnePlus เป็นแบรนด์หนึ่งที่อัปเดตได้เร็วที่สุดแล้วในฝั่งของสมาร์ทโฟน ยกเว้น Google Pixel
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นข้อยกเว้นเพราะว่ามันคือของ Google เอง ข้อเสียที่เจอมานะครับหนึ่งละแบตเตอรี่มันจะหมดเร็วไปนิดนึง
อืม ใช่
นะครับใน gen หลังๆสองเลยคือเรื่องของศูนย์บริการครับด้วยความเป็น
ตอนที่ test แบตอะนะ
premium brand แบบนี้แต่ศูนย์บริการนี่ยังถือว่าน้อยนะน้อยกว่ามี่ด้วยซ้ำแล้วก็เรื่องเครื่องศูนย์กับเครื่องนอกราคาจะห่างกันพอสมควรเลย คือศูนย์ OnePlus ประเทศไทยนะครับผมบอกก่อนเผื่อใครจะไปซื้อมือสอง
อืม
เขาไม่รับเปลี่ยนเครื่องนอก
ใช่
เพราะถือว่าคุณจ่ายถูกแล้วคุณยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้แล้วอันนี้บอกไว้ก่อนสมมติไอตัว feeling การ touch ไม่ดีเฮ้ยพี่อยากเปลี่ยนว่ะแบตเสื่อมอยากเปลี่ยนไม่ได้นะครับต้องส่งร้านนอก
ไปเปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
พอส่งร้านนอกเสร็จปุ๊บเนี่ยระยะเวลาในการเคลมเนี่ยจะนานกว่าเดิม คุณเข้าศูนย์เนี่ยครึ่งชั่วโมงคุณได้กลับ คุณส่งให้ร้านนอกร้านนอกต้องพากลับจีนติดโควิด2 เดือนกลับมาไทยกลับมาที่คุณ
ติด <laughs> แล้วก็ติดโควิดที่ไทยอีก แต่กว่าจะถึงคุณเนี่ย
<laughs> ว่า 3-4 เดือนน่ะ
คุณได้มือถือใหม่ไปสองเครื่อง
ต้องหาร้านดีๆมากๆอ่ะผ่านไปสำหรับ OnePlus 7 Pro
ต่อไปเป็นตัวแถม
แถมแล้วกันหมดแล้วจริงเราหยิบมาแค่
อ่า
5 รุ่นแบบคัดมาเน้นๆครับ
แต่ผมจะแถมด้วยความรวดเร็วนะครับตัวนี้เป็น Black Shark 2 ให้คุณตั้มพูดเลยดีกว่าตัวนี้เนี่ย
Black Shark จริงๆ Black Shark มันมี 2 ตัว
สองตัว
2 กับ 2 Pro
2 Pro
ต่างกันอยู่นิดหน่อย
นิดหน่อย
มึงจะพูดตามกูทำไม
Echo
ไอ้โก้ <laughs> คือตอนนี้อยากจะบอกว่า Black Shark 2 เนี่ยมันยังมีขายอยู่เว้ย
ครับ เป็นมือหนึ่ง
เป็นมือหนึ่งเลยแต่ว่าเป็นเครื่องนอก
ครับ
นะครับตอนนี้ Black Shark เนี่ยเขามาเปิดแบรนด์ในประเทศไทยแล้ว Black Shark 2 แล้วก็ Black Shark 2 Pro
2 Pro
ต่างกันแค่ที่ CPU แล้วก็ดีไซน์ข้างหลัง
ครับ
ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัว RAM ที่ 2 Pro เนี่ยจะสตาร์ทที่ 12 กิกเลย แต่ตัวธรรมดาอย่างตัว 2 เนี่ยจะให้มาแค่ 6 กิก
ครับ
นะครับนี่คือความต่าง ราคาของ Black Shark 2 มือ 2 อยู่ที่ประมาณ
ไม่เกิน
หมื่นมือ 1 12,500 คุณได้
โอ้
Snapdragon 855 นะครับ คุณได้แบตไม่ 4,000 ก็ 5,000 ไม่ 5,000 ก็ 6,000
ครับประมาณนั้นแหละ
อ่ะ แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยจะให้มาเป็นเลนส์48 ล้าน
ครับผม
นะครับ คือกล้องเนี่ย Black Shark ไม่เน้นกล้องอยู่แล้ว ข้อดีคือระบบระบายความร้อนดีมาก เป็น Liquid Cooling ด้วยนะครับ เวอร์ชันใหม่คือเวอร์ชันเขาใช้คำว่า Liquid Cooling เวอร์ชัน3.0 จอเนี่ยเป็นจอของ Samsung นี่เขาเคลมมาเลยนะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจอ Samsung แม่งโหด
ดีดีมาก
Black Shark แม่งเขียนหน้าเว็บไซต์เลยนะครับว่าใช้จอของ Samsung จอ Super AMOLED รองรับ HDR10 Plus รองรับนั่นนู่นนี่ที่เป็น Samsung อ่ะคือรองรับหมดเลย
ๆสุดยอด รับ Netflix ด้วยไหม
ได้
โอ้โห
ประเด็นคือ refresh rate หน้าจอเป็น 60 Hz ทั้ง 2 ตัวเลย Black Shark 2 แล้วก็ 2 Pro ถามว่า 60 มันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่ได้แย่นะ
ถ้าเกิดว่าคุณเทียบว่าราคาที่คุณได้มันเป็นมือหนึ่งด้วย
ครับ
แต่เป็นร้านนอกนะ
อืม
คือไม่มีประกันศูนย์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตัง เป็นตัวแถมให้เผื่อใครอยากจะไปซื้อ
อ่า อืม
นะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบเอ้ย add on เข้าไป
แต่จริงๆสายเกมก็เหมาะนะ
ผมว่าเหมาะนะ Black Shark 2 Pro ทั้ง
เหมาะ
2 แล้วก็
อยู่
2 Pro อ่ะ แถมอีกตัวหนึ่ง
vivo Nex 3 โอ้โห ตัวนี้เนี่ยผมว้าวมากๆเลย ผมชอบมากตัวนี้เนี่ยให้แรมมา
เพราะว่า
8 ROM 128 นะครับ ตัวนี้ราคา 17,990 บาท
โอ้โห
โดยประมาณซึ่ง
ถือว่าแพงมากนะ
ลงมาจาก 24,900 ด้วยความที่เป็น vivo Nex 3 เนี่ยผมชอบตั้งแต่วันที่เขาเปิดตัว หน้าจอเป็นหน้าจอโค้งด้วย เขาเรียกว่าเป็น
Waterfall Screen
waterfall ใช่ display ตอนนั้น
Refresh Rate ก็ยังเป็น 60 อยู่นะ
ใช่ครับ
ข้อดีของซีรีส์ Nex เนี่ยนะครับ เข้าไทยมาแบบ Official นะ
ครับ
คือตัวแรก ถ้าเกิดว่าอยู่ในต่างประเทศเนี่ย vivo Nex คือ vivo ท็อปสุด คล้ายๆกับ Oppo จะเป็น Oppo Series 5 แล้วราคาไม่ค่อยตก
อ่าใช่
เพราะว่าคนที่ซื้อ vivo ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ผูกพันกับสมาร์ทโฟนซีรีส์ V ซึ่งซีรีส์
อืม
V เนี่ยจะขายอยู่หมื่นกลางๆ 20,000 ขึ้นไปเนี่ย vivo จะขายยากแล้ว เขารู้ว่า branding ตัวเองไม่ได้แข็งแกร่งใน rate ราคานั้น
ครับ
อย่างเวลาผมให้เงินคุณไปซื้อสัก 20,000 30,000เงี้ยจะนึกถึงแบรนด์ใดก่อนอันดับแรก
อ่า Apple พวก Samsung
อืม อืม
Oppo ประมาณนี้
อืม โอ้เว่ย
หัวเว่ยเออสี่กษัตริย์อีกแล้ว
เห็นไหมคือ branding มันได้ เพราะมันทำการตลาดอย่างต่อเนื่องแต่
เออ
vivo มันทำการตลาดระดับกลาง
ใช่
ถามว่าของเขาดีไหมผมว่าดีนะผมยังเล่นกับแบงค์มันยังชอบเลย
ดีคือ Snap 712 ของเขาอ่ะ
อืม
เล่นได้ดีกว่า Snap 730 ของตัวอื่นอีก
บางแบรนด์อะ
เออ
คืออาจจะให้มาแลดูแบบไม่ค่อยจะ work นะแต่ตัวเนี้
แต่เล่นเกมไม่โคตรนิ่งเลย
ยผมไม่ชอบอย่างเดียวคือจอแม่งโค้งเกิน
นั่นก็คือ เป็น waterfall เนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหน้าจอของเขาเนี่ยจะไม่มีปุ่มเลยนะ
อืม
ไม่มีปุ่มเปิดเสียงไม่มีปุ่มปิดเครื่องแต่จะมีตัว reset ใช่ไหม
ใช่ข้างบนตัวเดียว
ใช่ผมจำได้ผมชอบมากเลยตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ดีไซน์กล้องหลังเนี่ยจะเป็นวงกลมเหมือนกับหัวเว่ยเมท
20
เออใช่
หลายๆคนไปล้อมันเหมือนถังซักผ้า
ถังซักผ้า
แต่ผมว่าหล่อนะเพราะว่ามันเป็นกลมแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมเป็น3ตัว
เออ เออมันดูหรูดีเนาะ
ดูเท่ดีคือถือขึ้นมาเนี่ยรู้แล้วนี่คือ vivo Nex ไม่มีใครเหมือนถ้าใครเป็นสาวก
ใช่
vivo แล้วต้องการความสุดในเรื่องของการเล่นเกมสุดในเรื่องของฟีเจอร์สุดในเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาสุดในเรื่องของ
ครับ
fast charge
อืม
สุดในเรื่องของระบบเสียงที่ยังใส่ชิปเสียง AK มาให้อยู่เรื่องของหน้าจอที่ไม่มีใครกล้าทำตามเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าจอโค้งแม่ง
ลั่นบ่อยเออแล้ว
พี่แกก็ยังให้มา
ดูหนังเนี่ยโอ้จอล้นไปตรงนู้นแล้วคุณจะดูยังไงเนี่ย
นึกภาพตามออกเลยวะ
เออใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นี่คือของแถม vivo Nex 3 นะครับใครชอบ
ใช่ vivo อืม
vivo ก็ไปหวดกันได้เกมนี้ก็เป็นเรื่องของการแนะนำสมาร์ทโฟน Snapdragon 855
55ในฝั่งของการถ่ายรูปฝั่งของการเล่นเกม
ครับ
และก็ที่สำคัญก็เหมือนเดิม <laughs> ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า85เล่นเกมลื่นขนาดไหนนะคุณ
ในปี 2020
ในปี 2020
เอ้านี่มึงมีคลิปอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่
โอ้โหสามารถไปติดตามแล้วก็รับชมได้นะครับ Snapdragon 855 ในปี 2020 ที่ช่องเกมจ๋า
เกมจ๋าเล่นเกมไหวไหมนะครับ
คือจริงถ้าเกิดพูดแบบแมนๆมันไหวแหละแต่แค่อยากรู้ว่าเฮ้ยการกินแบตมันเป็นยังไงความร้อนเป็นยังไง
มันไหว อืมความร้อนเป็นยังไงใน1 ชั่วโมงจะเยอะขนาดไหน
ใช่คือแบงค์เนี่ย test ไม่ได้ test แค่เกมเดียวยาวๆ
ถูกต้อง
test แบบ ROV
test
PUBG Call of Duty
แบบคนทั่วไปเล่นเกมอ่ะ
ใช่แบบหลายๆเกมพยายามกว้างที่สุดที่มันจะกว้างได้
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของการเล่นเกมนะครับมีไม่ใช่แค่ Snapdragon 855
หรือว่าจะเป็นมือถือรุ่นอื่น
ใช่รุ่นใหม่ๆที่อัปเดตในปี 2020 นะครับ
ครับ
ผมว่า 90 หรือ 80% ที่วางขายในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในช่องนั้นหมดแล้วมีทั้ง VS ก็มี
VS ก็มีนะครับ
ตามใจผู้ชมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในช่องแบงค์เอง
ใช่ช่องเกมจ๋านะจ๊ะ
ก็ฝากช่องแบงค์ไว้หน่อยละกันนะครับก็ไปกด unsub กันได้
เฮ้ยซับดิ
โอเควันนี้ผมแบงค์กับเฮ้ย วันนี้ผม
คุณชื่อแบงค์
ตั้มกับแบงค์ขอลาไปก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไปด้วยกันรอคลิปหน้าออก
ครับ
เราทำมาแล้ว 2 คลิปก็คือ Snapdragon 845 ในปี
45
2020 แล้วก็
ครับ
Snapdragon
855
855 ในปี 2020 คลิปถัดไปก็คงจะเป็น
ครับ
Snapdragon 865 ในปี
865
2020
และพล็อตเรื่องก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ
ใช่ <laughs> หน้าตาประมาณนี้แหละ
ครับ
โอเค เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สนุกไม่อยากจะแทงแล้ว แสบมือ <laughs>